Aku yang dulu.
You hit the restart. You, you, you.
โอเคสวัสดีครับอยู่ผมนะ ReStart บุ้มนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมนะริมนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแบบเออแบบเล่นกิจกรรมใหม่ก็คือ กิจกรรมใหม่นั่นแหละก็คือไม่ใช่ใหม่ดิการเดิมแต่ อี พี สามนะครับก็คือร้องเพลงโดยแล้วก็จับนะครับ <laughs> ไม่ไม่รู้ว่าจับอะไรนะเออเราไปดูกันนะครับผมโอเค
คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามโดยเด็ดขาด ต้องใช้จักรยานในการรับชมแฮ่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
เอานี้กันก่อนจะมาเล่นเราต้องร้องเพลงก่อนอ่าเป็นไหมร้องเพลงอินโดนีเซีย
ไม่
เป็นไหมร้องเพลงอินโดนีเซีย
ไม่
จริงอ่ะ
ใช่
ลองแบบสักนิดนะ Aku yang dulu
Aku yang dulu.
อ่ะน้องร้องเพลงอินโดนีเซียมาลงลงล่างไหม มาดูมามามาร้องเพลงอินโดนีเซียเป็นไหมตาตุงตวงตาตุงตวง กันละตุงตวงกันละตุงตวงใครนี่ใครนี่
อิลฮัม
ใคร เพื่อนใครเขาจะเล่นเขาจะอยากได้เงินรายอไหม
กัน ไม่
ร้องเพลงอินโดนีเซียเป็นไหม
Lima dulu.
ร้องเพลงเราร้องเพลงดิเป็นกูจริงอินโดนีเซียหนึ่งสองสาม
Meow.
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อชื่อไม่รู้เลยครับ
ชื่อไม่ชื่อไม่รู้
ครับ
เรียกไม่รู้
ครับ
อ่าร้องเพลงอินโดนีเซียเป็นไหม
เป็น
ยังไงฮะลองนิดสักนิดเออนี่มาตรงนี้ร้องเพลงอินโดนีเซียนะหนึ่งหนึ่งสองสาม
Run.
ร้องเพลงอ่ะจะได้ตามบนนี่หนึ่งสองสามการนะครับผมเอาเหรียญนี่ครับผมใส่ในนี้นะโอเคนะครับผมเริ่มหนึ่งสองสามสามครั้งนะต่อเลยเกใส่
Habislah.
Tak boleh pergi pang eh ada. Mula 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 mu pergi ni.
Alah.
Tahu mu pergi ada boleh pergi. Tak boleh pergi ni, belah.
Eh, okey, okey, okey.
Kocok เสร็จนะครับผมเอ้ย kocok มาlah. Kocok อีกครั้งผมเขย่าเขย่า
Lah, tak tak.
เขย่าถอยถอยอ่าเขย่าเสร็จนะครับผมเอามือไขว้หลังมือเนี่ยไขว้หลังอ่ามือเดียวนะฮะบีบตรงนี้นะอ่ะไปอ่ะใส่นี่ใส่อ่ะใส่อ่าตกแล้วขยับไม่ได้แล้ว
Dari mana bila tak tak eh.
อันนี้นี่เดินแล้วเดินเดินแล้วเดินนี่อ่ะอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งอ่ะอ่ะไอ้นี่นี่เอ้ยไอ้อ่ะไอ้โหbanyak
Tak boleh pak.
ya boleh อ่ะไอ้ใส่อ่ะไอ้มันกี่ปัง
Yalah. Tak boleh ya.
Ni ada ni, lah di sini.
Salah.
Naik koyak lah.
Tak payah.
Ha, ha. Okey. Okey, ปุ๊บเอามือไขว้ลำเกลังเงี้ยมามาอ่ะโอเคโอเคโอเค Habis. Eh, tengok, tengok beli apa ke? Tengok.
Boleh.
Oi, lah eh.
Apa lah?
หนึ่งหนึ่งสาม
Jam. Dua jam.
Wah.
Lah. Lu dah.
Tengok, apa ke?
Lah. Oh, banyak. Lah pula. La la. La la.
Ha, lah, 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 lah.
Lima. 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 Nak nak ambil ni.
Lah.
Dai.
Tak ni jatuh ni, pang.
Dah.
Jatuh.
Dah tu.
Jatuh.
Oh, dah tu ni gila ke kalau main.
Jatuh bawah tu. Jatuh.
Tak ada ikut lu nak kata lima. Kali lima. ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าดูดูดูโอ้ได้เงินเท่าไหร่ฮะ ว่าปอเลย
Tahu? Tahu.
ได้เงินเท่าไหร่ฮะ
สิบเอ็ด
สิบเอ็ดโอ้เก่งมากเลยนะ
วัน
คนไทยแลนด์
วันตากันนะ
โอเคตอนนี้ก็เล่นกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับผมนะก็คืออยากขอบคุณคนดูนะผมแล้วก็ทุกคนนะฮะที่แบบติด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 ตามพวกผมนะโอเคนะเดี๋ยวผมจะทำคลิปสนุกๆให้ทุกคนได้ดูนะครับผมนะคลิปอินโดก็น่าจะมานะฮะคลิปแล้วก็แกล้งแกล้งก็น่าจะมานะครับอินชาอัลลอฮ์นะแล้วคลิปนี้ก็จบไปแล้วนะผมเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ
บ
บุ้ม
ู